ครับสวัสดีนะฮะสวัสดีลูกเพจทั้งหลายแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปอาร์ตนะครับเจ้าของเพจ รองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับ Bottega นะฮะบอทหรือว่าเขาเรียกว่าบอทนะฮะปีที่แล้วมาแรงมากยี่ห้อนี้มาแรงมาก เอกลักษณ์ก็คือหนังสานเนาะหนังสานแล้วก็ทีเนี้ยพอมาพูดถึงรองเท้า จริงๆแล้วคู่นี้ได้ขายไปแล้วก็เลยรีบจับมารีวิวแล้วก็จะรีวิวกันแบบสั้นๆน้อยๆเนาะเพราะว่า คือเราเห็น Bottega มาเยอะมากอยู่แล้วเราเห็นเยอะมากแต่เราไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่หรอกแล้วว่า มันมี บางอันอ่ะ มันก็แบบ ใช่ไหมวะใช่หรือเปล่าแต่คู่เนี้ยเป็นคู่แรกที่ มึงเอามาเลยมึงเอามาเลยมึงเอามาเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าใช่แล้วเพราะว่าวันที่เราไปไอคอนสยามนะที่เราไปดูอ่ะ เราได้เปิด soft แต่เราถ่ายรูปไม่ทันเพราะว่า SA ได้ยืนอยู่ประจันหน้าแล้ว SA ก็ทำหน้างงใส่แล้วว่ามึงจะเปิด soft ทำไมทุกคู่อะไรประมาณนี้นะฮะเราก็เลยว่าเราถ่ายไม่ทันแต่ว่าเราได้ remember ไว้เพราะว่า Bottega เป็นแบรนด์ที่แปลกแล้วมันจะมีอยู่แค่2แบรนด์ที่จะทำแบบ Bottega เพราะฉะนั้นเราเลยจำได้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเริ่มกันด้วยที่ว่า Bottega เนี่ย จะมีแค่ไซส์อยู่ในรองเท้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์41 คือบางทีเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันทำดูเหมือนไม่เรียบร้อยเลยผ้าเพ้ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะคู่ในช็อปที่แบบแอบถ่ายมาก็แบบ ดูเย็บแบบกะโหลกกะลาอะไรของมึงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนังก็ ด้วยปกติก็คือหนังสานนะเนาะ Bottega ก็คือหนังสานที่มัน เป็น signature แต่ด้วยแบบทำไมเราไม่ชอบไม่รู้นะเรารู้สึกว่า ถ้าใช้เป็นนานๆแล้วมันย้วยไงด้วยความที่มันย้วยอ่ะเรารู้สึกว่า มึงก็ไม่สวยแล้วเหมือน อันนี้ก็คือ จะบอกว่ามันยังตึง ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้บอกได้เพราะว่าขายไปในราคา 3,000 บาท เอาจริงเพจใหญ่ๆหรือเพจแบบ นั่นๆน่ะ ราคานี้แม่ง คือเด็กน้อยอ่ะแต่แบบเราแบบไม่เป็นไรเราก็ปล่อยให้พี่ๆเพราะว่าเราใส่แล้วมันไม่ค่อยเข้าเราเป็นคนที่ใส่รองเท้า ประมาณอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข้าอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะดูนะฮะดูหนังมันนะ ดูหนังมันนะมันยังตึงในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าถ้ามันเหี่ยวแล้วอ่ะมันจะเหมือนพวกกระเป๋าตังเหมือนพวกกระเป๋าอ่ะที่มันจะแบบดูน่าเกลียดอ่ะอันเนี้ย41อ่ะน่าจะใส่ได้ถึง42เพราะว่าอาร์ต41.5ยังเหลือเลยอ่ะ อันเนี้ยนะพอมันย่นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยหนังมันไม่ตึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยยังตึงอยู่เนี่ย เห็นปะครับเนี่ยคือวางก็ยังเห็นว่าอีเหี้ยเนี่ยคือโบเตก้าเพราะว่ามันหักเห็นปะแล้วรุ่นก็ได้ลงไว้ในโพสต์เนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้คือเต็มสุดแล้วอะดูดิ เนี่ยโบเทก้าเนี่ยโบเทก้า นะฮะ โบเทก้าไม่มีอะไรเยอะหรอกแบบว่า เราว่าหนึ่งสิ่งอะ ที่มันน่าจะไม่ทำเลยในของก๊อปปี้ก็คือตรงนี้เว้ย คือ soft ก็จะง่อยๆอย่างเงี้ยแหละโบเทก้าเนี่ย soft ดูแบบ คือจับว่าทำไม soft มึงดูง่อยวะอะไรเงี้ยแต่แบบพอ soft ออกปุ๊บ มันมีผ้าแล้วเขียนคำว่าโบเทก้ารองอยู่แบบนี้ครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นเปล่าว่ามันจะมีผ้าอยู่ตรงนี้อ่ะ ข้างในจะเป็นไม้แล้วก็เป็นผ้าแปะเข้ามาแล้วก็เขียนคำว่า BottegaVeneta อีกรอบหนึ่ง เนาะ คือ เนี่ยพอเจอนี้อ่ะไซส์เลข4มีหัวเลข4หางต่อถูกแล้วอ่ะถูก โบเทก้า ตัว O รีหน่อยๆ R มีหางต่อนิดๆ A แบบเอียงๆก็มันก็จบแล้วอะฮะโบเทก้าแล้วดูพื้นนะ คมเป๊ะ ดูดิ สุดปะ ถึงแม้ว่าคู่นี้จะผ่านการใช้งานมาในระดับหนึ่ง แต่ก็ สวยมากเท่านี้นะฮะถ้าโบเทก้านะ คือบางอันเราเห็นเป็นพื้นไม้พื้นไม้อ่ะเราก็อาจจะไม่ได้ว่าเขาว่ามันอาจจะไม่แท้แต่มันอาจจะเป็นปีเก่าซึ่ง ก็ดูตามสภาพเพราะว่า หนังมันก็เหี่ยวกันอุตลุดหมดแล้วนะแล้วก็ ถ้าเกิดใครดูเป็นก็ซื้อได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่า สำหรับเราอ่ะ เราดูตรงนี้ เราให้เอาเข้าช็อปได้เลยแล้วเราท้าให้ไปเปิดช็อปดูด้วยแล้วเราก็ คืออีดอกมันจับมาแล้วมันจะรู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดมันยังแข็งอยู่มันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันแบบ ลองดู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 ทุกอย่างมันพิสูจน์ได้ เหมือนกับคนที่เคยว่าเราว่าแบบ อีคนที่มันมาเช็คกับมันทำยังไงหรอมันก็แค่ไปยืนถ่ายรูปในช็อปมาแล้วมันก็เป็นปีปัจจุบันสิอ่ะก็เนี่ย ก็เนี่ย ก็เนี่ยก็เนี่ยในช็อปเนี่ยเดินไปดูก็ได้นี่ก็เนี่ยอย่าง ล็อกสตั๊ดเนี่ยที่บอกไปอ่ะที่ลงคลิปไปก็เดินไปดูได้ในช็อปก็เป็นแบบนี้ ทุกอย่าง ของเราพิสูจน์ได้ แต่ถ้าจะมาเก่าจะใช้คำว่าวินเทจจะใช้คำว่านู่นว่านี่แล้วมันก็อย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้คือเราไม่รู้เราก็ไม่ซื้อแล้วเราก็ไม่ขายกับลูกเพจเราเราก็ไม่เอามาใส่เองเราเป็นคนที่เราชัวร์แล้วมันต้องแท้เราถึงจะใส่เพราะไม่งั้นเราไม่มั่นใจเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มั่นใจมันจะคนละ feel กับว่าเราอยากซื้อของปลอมมาใส่แล้วใส่นะอย่างนั้นก็คือกูซื้อของปลอมไงแต่อย่างเงี้ยคือกูรู้สึกว่ากูจะซื้อของปลอมมาใส่แต่กูได้ของเอ้ยซื้อของแท้มาใส่แต่กูได้ของปลอม แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงอ่ะ feeling มันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ทุกคนนะอยากหามือสองแบบของแท้ แต่ว่า บอกเลยว่าตอนนี้ยาก ยากมากนะฮะ บอกไว้ก่อนเลย เพราะงาน high-end ลงมาเป็นมือสองเยอะมาก แล้วก็เจอ PK God Gucci แบบ เป๊ะ ทุกจุดแล้ว ใต้ซอฟเป๊ะมาแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าดูไม่เป็นจริงๆแม่งเสี่ยงมากนะฮะ อันนี้ก็บอกกันไว้เนาะ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งที่สุด เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเซียนหรืออะไรทั้งนั้น แต่เราพยายามที่จะหาใส่เองอยู่แล้ว เราพยายามหาสิ่งที่มันถูกในสิ่งที่มันใช่ สิ่งที่มันแท้ให้ตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าสิ่งที่จะมาขายต่อ เฮ้ยมันเอาของปลอมมาขายไง แล้วมันก็เอาของแท้เก็บไว้ มันมีคนทำแบบนั้นครับ แต่ว่าที่ไม่ทำก็ใส่ไม่สวยอ่ะ ก็ใส่ไม่โอเค ที่อื่นขาย 3,500 4,000 อ่ะ ปล่อย 3,000 เอาก็เอาไปเลย ไม่อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบพี่น้องลูกค้าประจำก็ต่อมาก็กำไรนิดหน่อยก็ให้แล้ว ไม่เอาเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวฝากเพจไว้ด้วยแล้วกันรองเท้าแบรนด์เนมไซส์ใหญ่ 40-45 นะฮะ แล้วก็มีอะไรก็คุยกันได้ ถ้าเกิดใครมีแบบข้อมูลอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเมาท์มอยกันได้ เราเมาท์มอยกันได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าของปลอมมันเยอะจริงๆนะฮะ ก็โดนกันมาเยอะแล้ว ก็หลายคนก็ทักมาคุยว่าแบบโดนหลอกจากนู่นจากนี่จากนั่นมา บางทีก็อย่าคิดว่าเขาหลอกครับ ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจหลอก ถ้าเกิดเขาแบบเหมือนกับที่เคยพูดไป ถ้าเป็นไลฟ์ก็ไม่ได้แท้ทุกคู่หรอกครับ ก็มันก็ต้องเข้าใจกันอยู่แล้ว มันต้องเข้าใจด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแต่แบบถ้าเป็นโพสต์ขายเขาก็ให้ดูหมดแล้ว ถ้าเกิดวันที่คุณแบบซื้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะบอกเขาหลอกมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าจงใจหลอกหรือตั้งใจหลอกอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยค่อยว่ากัน ฮะ มันก็ต้องดูเจตนาด้วย แต่ว่าหลายๆครั้งที่จะได้ยินบ่อยๆว่าแบบ คัดหลุดบ้าง ไม่แน่ใจบ้างของมาเยอะบ้างดูไม่หมดดูไม่ทั่วอะไรประมาณนั้น มันได้ยิน อันเนี้ยมันได้ยินบ่อยๆอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่า ก็ลองไปดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ ประมาณนั้น เพราะว่าอันนั้นเขาก็อาจจะได้ขายถูกกว่าเรา แต่เราอ่ะก็ต้องไปเอามาจากแบบนั้นอีกทีนึง ราคามันก็จะแบบต้อง อ่ะ ปล่อย ถึงจะปล่อยเล่นๆ ก็แบบ ขอกำไรค่าน้ำ ค่าส่อง ค่าหาอะไรอย่างเงี้ย 500 ถึง 1,000 ประมาณนั้นนะฮะ มันอาจจะแพงกว่าเท่านั้น แต่ แต่ถ้าคุณไป F 10คู่แล้วได้แท้คู่หนึ่งเท่ากับอีคู่นั้นนะ10,000อาตีไปคู่ละพันเท่ากับอีคู่นั้นนะ10,000คุณได้ของแท้ในราคา10,000นะ ก็ลองดูแล้วกัน และอีของปลอมทำไง ก็โยนทิ้งอย่างนี้หรอก็แล้วแต่อย่างเราโยนทิ้ง โอเคนะฮะ เดี๋ยวก็ไว้เจอกัน คลิปต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ บ๊ายบายนะฮะ ฝากเพจไว้ด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ